สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทางช่องนะครับ ก็เอาเด่นล่าง 2 ตัว มา 1 ตัวมาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวล 9 งวดนะครับ หลุดไป 2 งวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดนะครับ หลุดไป 2 งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้ 7 กับ 3 นะครับ ผลก็ออกที่ 8 7 นะครับ เลข 7 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ เรามาดูครับย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งครับ ที่ไปที่มาสูตรนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มแรกที่เขาเดินเข้ามา ตั้งแต่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ 91 นะครับ ตามสูตรก็ได้ 3 กับ 9 นะครับพี่น้อง ได้ 3 กับ 9 ผลก็ออกอยู่ที่ 91 เลข 9 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 ล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมาได้ 2 กับ 8 ผลก็ออกอยู่ที่ 26 นะครับ งวดนี้มาหลัก 10 ล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 2 นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 9 กับ 5 พี่น้อง ได้ 9 กับ 5 ผลก็ออกอยู่ที่ 50 นะครับ เลข 5 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 ล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้ 7 กับ 3 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 63 พี่น้อง เลข 3 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ถัดมานะครับได้ 5 กับ 1 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้ 5 กับ 1 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่ 31 นะครับ เลข 1 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 5 นะครับ แล้วถัดมานะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้ 4 กับ 0 นะครับ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ 58 นะครับ งวดนี้ไม่มีเลข 5 และก็ไม่มีเลข 8 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้ว ก็ถือว่าพลาดหลุดไปนะครับ ตามกันต่อครับ ถัดมาก็ได้ 4 กับ 0 เหมือนกันครับ ได้เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 77 ภายในงวดนี้นะครับ พี่น้อง ออก 77 ไม่มี 7 นะครับ ตามสูตรนะครับ ไม่มีเลข 7 ก็ถือว่าพลาดอีกแล้วนะครับพี่น้อง ก็พลาดแล้วก็หลุดนะครับ ถือว่าหลุดไปนะครับ มาตามงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาก็ได้ 0 กับ 6 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกที่ 61 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ เลข 6 ก็มาเข้าที่หลัก 10 ล่างนะครับ กลับเข้ามาเดินต่ออีกแล้วพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 8 นะครับ ถัดมาครับได้ 7 กับ 3 นะครับ งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ได้ 7 กับ 3 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่ 87 นะครับ เลข 7 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 9 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ 9 งวดหลุดไป 2 งวดนะครับ สูตรนี้พี่น้อง 9 งวดก็หลุดไป 2 งวดนะครับ ที่ผลลัพธ์ออกที่ 58 และ 77 นะครับ หลังจากนั้นเขาก็กลับเข้ามาเดิน 2 งวดซ้อนเลยนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ งวดนี้เขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูครับว่าเขาจะเดินต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดได้นะครับพี่น้องโปรดเข้าใจตรงกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดได้นะครับ ก็มา รับฟังคำเตือนกันสักหน่อยพี่น้องเพื่อเตือนความจำเตือนสติกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละพี่น้อง ก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ลองมาลุ้นกันต่อครับสูตรนี้ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณ เพื่อเป็นแนวทางของสูตรนี้ให้นะครับพี่น้องท่านไหนชื่นชอบสูตรก็ลองแคปไว้นะครับพี่น้องสูตรนี้ก็ได้แค่2ตัวนะครับไม่มากนะครับ สามารถ หาข้อมูลไว้นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับ ท่านอื่นดูนะครับว่าตัวเลขจะตรงกันหรือเปล่าจะชนกันหรือเปล่านะครับถ้าชนกันก็มีโอกาสสูงครับที่ตัวเลขจะมานะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็แบบช่องไทยพารวยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนที่กดแชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กดแชร์ออกไป เพื่อให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับชื่นชอบตัวเลขเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เรามาติดตามดูครับว่านะครับ ว่าจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับเป็นสูตรนี้ได้แค่2ตัวนะครับมาลุ้นกันต่อพี่น้องมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ผมว่าใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาได้7กับ3ใช่ไหมครับได้7กับ3ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่87นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ87เลข7ก็มาเข้าหลักหน่วยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะพี่น้อง เนี่ยใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ6ตัวรางวัลที่1นะครับ3 4 5 8 9 8พี่น้องแล้วก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่1และครั้งที่2จะใช้ตำแหน่งครั้งที่2นะครับพี่น้อง ใช้ตำแหน่งครั้งที่2นะครับ690นี้นะครับ วันที่1ก็3 4 5แล้วก็8 9 8นะครับ แล้วก็มี6 9 0นะครับ3ตัว ท้ายครั้งที่2นะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้2ตัวมา1ตัวนะครับ สูตรของสูตรนี้นะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าต่ออีกหรือเปล่านะครับ หลักหน่วยบนมันก็บวกกัน5ครั้งนะครับตามขีดนะพี่น้อง ตามขีดเลยครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองแคปสูตรไว้ดูนะครับ สูตรทุกสูตรเราแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันฟรีนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองแคปไว้นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันพี่น้อง ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้อง หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับพี่น้องเลข5 5บวก5ก็ได้10นะครับได้0นะครับเอาวางเลข0ไว้พี่น้อง อันนี้หลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข8นะครับ5 8 40ใช่ไหมครับ5 8 40บวกกัน5ครั้งนะครับเลข8ก็ได้เลข0เหมือนกันนะครับ ได้เลข0หมดเลยพี่น้องเห็นไหมครับ ได้เลข0หมดเลย0บวก0แล้วก็บวก0ก็ได้0พี่น้อง0บวก3คงที่ก็ได้เลข3พี่น้องได้เด่นเลข3ตัวเดียวแล้วนะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ได้3ใช่ไหมครับ มาแล้วเลข3ได้3แล้วก็ บวก6คงที่พี่น้องบวก6คงที่3บวก6 3บวก6ก็จะได้เท่าไหร่พี่น้อง3บวก6ก็จะได้เลข9นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่2แล้วพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ได้3กับ9พี่น้อง ได้3กับ9จะมาตัวไหนกันล่ะพี่น้อง จะมาตัวไหนกันพี่น้อง3กับ9จะมาตัวไหนกันพี่น้อง ผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับพี่น้อง3กับ9นะครับ ได้แล้ว3กับ9 3แล้วก็9นะครับ พี่น้องชอบตัวไหนกันพี่น้องระหว่างเลข3กับเลข9เลข9จะมาหรือเปล่า หรือว่าเลข3จะมาพี่น้องชื่นชอบตัวไหนนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกท่านนะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับไม่มีใครชี้นำได้นะครับพี่น้อง อยู่ที่การตัดสินใจของเราล้วนๆนะครับพี่น้องที่จะ เอาตัวเลขตัวนั้นตัวนี้นะครับไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับพี่น้อง3กับ9จะมาตัวไหนกันครับ หาซื้อลอตเตอรี่ติด2ตัวนี้ไว้นะครับพี่น้อง มีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลกันนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามรับชมใหม่ ยังไม่เคยกดติดตามไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กรุณากดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ สูตรดีๆนะครับ สูตรใหม่ๆก็ จะได้แจ้งเตือนไปหาพี่น้องโดยตรงเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ พี่น้อง สูตรทุกสูตรก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนั่นแหละพี่น้องนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ก็น่าจะลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยพารวยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ ให้พี่น้องท่านอื่น หรือว่าเปิดกว้าง ให้ทางช่องไทยพารวย เปิดค่าการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์กันออกไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ